ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า มาพ้อเห็ดปวกจ้า
อืม
เป็นเห็ดปวกอยู่ในไฮ่ยางจ้ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุขุสุคนมาเก็บเห็ดปวกจ้า พอดีสาวออนพ้อเห็ดปวกในไฮ่ยางจ้า ลงมาหยอดน้ำกรดกะ ลงมาพ้อเห็ดปวกจ้ะ กะมาลุ้นมาชมกันเบิ่งจ้าว่าสิได้สิมัน หน่อยหลายซ้ำใดจ้ะ ไปลุ้นกันเลยจ้า มาพ้อเห็ดปวกจ้า
อืม
เป็นเห็ดปวกอยู่ในไฮ่ยางจ้ะ
อุ้ย
ลงมาหยอดน้ำกรด
เห็นไหม
ตอนกรีดบ่เห็นจ้ะ ตอนลงมาหยอดน้ำกรดจั่งค่อยเห็น
มือผู้เก็บกับพิการ
ดอกงามดีอยู่จ้ะ
ผู้เก็บกับพิการเด้อมื้อนี้ มีดบาดมือเมื่อวาน
เห็ดปวกในไฮ่ยางเพิ่นสิดอกบ่ค่อยสูงจ้ะ
โอ้ยนี่ตูมมันนี่ตูมมัน
งามขนาด
เออ พูน
อุ้ย ขา
กินแห้งก็บ่ได้ถือหางยาง
ออกหมู่ใหญ่อยู่จ้ะ
เห็นบ่ท่าน
เห็น เอาเลย
อืม บานใหม่ๆเด้อนี่
งาม ยังใหม่ๆอยู่จ้ะ ตอนลงมากรีดยางเมื่อคืนนี่บ่เห็นจ้ะพี่น้อง ลงมาหยอดน้ำกรดค่อยเห็น
ดึงบ่ขึ้นเลย บานใหม่ก็ยังแข็งดึงขึ้นเลย
ดินบ่รวมเนาะ
ขาเพิ่น
ถ้าดินรวมสิดึงขึ้น
เอ้ยนี่หัวขาด เอานี้ก่อน
โอ้ย
อุ้ยดอกงามคัก
งามสุดๆเลยจ้ะ
คือหากยางจิ้มก็บ่ขึ้น <laughs>
ดอกเห็ดป่ายาง ก็สิดอกบ่สูง
เดี๋ยว
ดอกบ่สูงคืออยู่ป่า
ยังไม่ เอาไปตรงนี้ก่อน นี่ สวยๆ ทางนี้ค่ะหันมาทางนี้ค่ะ หันมาทางนี้ค่ะ
เจ้ามาหยอดน้ำกรด
ไอ้เดี๋ยวปลามีมา อ๋อปลามีมาแล้วกด อย่าเว้าดังค่ะอย่าเว้าดัง
บ่ดังบ่ได้ให้ขัง
เว้าดังบ่ได้ค่ะให้ทางการเพิ่นว่านะคะ
กันสิได้ยิน
ให้ทางการสิได้ยิน เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราทำอะไรนั่นนี่ เหรอเขาเอาตะกร้ามาด้วยเหรอ
อือฮึ
เขาจะมาเก็บเห็ดเหมือนกันเหรอ
อือฮึ
โอ้ย พูดดังเพราะฉะนั้นอย่าพูดดังเดี๋ยวเขาได้ยิน
อย่าทำอะไร
เออ เนาะ เออจริงๆด้วยแหละ มีตูมค่ะเอ้ย
จูม นี่จูมหนึ่ง
ตาย
แม่นบ่
เดี๋ยวหนูไปคน
แม่นแม่นแม่น อุ้ยแต่เล็กมาก
อัน
นี่
เนี้ยข้างใต้ด้วย ไม่เก็บ
อืม
เอามา
หัวหลุดเอาค่ะ
หัวหลุด
หัวหลุดเลย
ทำยังไงให้หัวหลุด
หยิบนี่แหละหัวมันเลยหลุด
ก็สิมีแสงแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าแดดกำลังออกจ้ะ
ทางไหนก็มี แล้วเอา
ตาเอาสตาก็มีค่ะ
อีกสองดอก
<laughs> ตัวซอยค่ะ
กำลังจุ่มๆเลยจ้ะ
ตรงนี้นะ
อยู่ป่าสิออกอีกบ่ อยู่ป่ายางออกอีกแล้วจ้ะ
ได้อยู่ จะเชื่อหรือตัว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าตัวช่วยหรือตัวป่วน
มันหยิบปุ๊บปุ๊บเสียตะกา ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอันนี้น้อยอ่ะ
อันนั้นเอาไว้ก็เชื่อ
เสาอ่อนเหยียบแต่ที่แรก แนมบ่เห็น ยางหยอดน้ำกรดอ่ะ
ตูมเนาะ
พี่เอาดอกบานก่อน บานก็ยังมีใหม่อยู่จ้ะ
ตูมด้วย ตายแห้งก็มีหมองเดิน
โอ้ใหญ่แห้งเนาะ
เออ
โอ้ตัวใหญ่
มีตุ่มๆด้วยเนี่ยโอ้
เอามาเอามา เก็บแล้วก็เอามาใส่มือ
นี่ดิสามจุ่ม
ว้าวน้องเกฟเห็นไหมจิ๋วเลย
นี่เขาก็เรียกเห็ดปวก
จิ๋วมาก
จิ๋วเลย
เห็ดปวกจิ๋ว
เออเห็ดปวกจิ๋วเอ้า
นี่
ถ้ามีกัด
แห้งค่ะแห้งแห้งตกใจเบิด แดงแหวนตัวนี้เลย
ก็สิมีเสียงรถรบกวนแหน่จ้ะเพราะว่าให้อยู่ข้างทางจ้ะ ให้อยู่ข้างทางดำจ้ะ
ตรงนี้นำเรา ขอระวังเหยื่อขอระวังก่อนนะ มาเด็ก อันนี้สัญลักษณ์ไม่ใช่เหรอ
เออสัญญา เป็นไงเลย
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เจออีกแล้วเอามา
เจออีกแล้วค่ะเจออีก
ยังได้เก็บ
นี่
แล้วค่ะ
เรื่อยๆจ้า
เก็บไปเรื่อยๆ
อันนี้คือสิบานแต่ตอนกลางคืนเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ ตรงตะกร้า
ผู้ซอยก็มี
มันล่ะ
ดอกงามงามจ้ะ
ผู้ซอยเอาเข้าตาก็มีเนาะ จักสิว่าซอยง่ายๆขึ้นจักสิว่าซอยให้ยากขึ้น
ดอกนี้แมงกินเกือบเบิด
อ๋อตัวนี้เฒ่าแน่เนาะ
เอาอยู่
ยังบ่เฒ่าบ่เฒ่าอันนั้น
เก็บให้มันเต็มมือ
เก็บให้เต็มมือก่อน
อุ้ยดอกงามขนาดจ้ะ
งามคืออยู่
กำลังบาน
งามคืออยู่ป่าเลย
เอองามคืออยู่ป่าเลยเว้ย
เห็ดปวก เห็ดปวกไร่ใช่ไหม
ไร่เออ
ใช่พ่อหนูที่เคยได้อยู่นะ
อ้าวนี่ไงหนึ่งจูม
หนูเจอพี่
เล็กๆเนาะ
อย่าทำอันนั้นนะ
อะไร
พอหนูเคยเจอเห็ดปวกหนก
จูมเล็ก
กำลังขึ้น
ๆแต่ก็ดอกงามๆจ้ะ
นะจ๊ะขึ้นวันนี้
พอดีแกงเลยจ้ะ
แกงพอดีเลยหมอ
นี่อันนี้เพิ่นกินเบิดนี่
อยู่ในป่าหญ้าจ้ะอยากอยู่หกแน่จ้ะ
อยู่หกเหมือนอยู่ป่าเอ๊ะจะเป็น
แต่ว่าก็กำลังบานจ้ะ
ตรงนี้ก็มี
กำลังงามๆเลยจ้ะ
ค้างกันเป็นกลุ่มโอ้ยตากากระบนักเลย ตากากระเบ้าเบาถ้ามันเต็มมากะตีนักมันไม่พอ
ถ้าเต็มก็จะหนักเลย
ไม่หนักหรอกสบาย
ออกในป่าหญ้าจ้ะ
มีป่าหญ้าด้วยไม่มีใครมีป่าหญ้า
มีมาอีกอยู่จ้าเอ้านี่เด้สองจูม
เหลืองสิคะเหลืองตะกร้าสิ
โอ้ย
เก็บด้วย
หญ้านำ
จูม
เดินไปเดินหาลอกก่อนนะคุณเล่นไปเดินแล้ว
อืม
โอ้เท่าเก่งไร
อืม
เป็นกลุ่มกันเลยเว้ย
อืมเป็นกลุ่มกันเลยเว้ย
เป็นกลุ่มกันเลยเว้ย
ดอกงามๆจ้ะ
ยายท็อปทำไมไม่มีใครมาตัดหญ้าให้อาอ้วน
ไม่มีตังค์จ้างเขาเนาะ
นี่มาเรื่อยๆจ้า เก็บมาเรื่อยๆจ้าแต่ว่าอยากอยู่หกแน่จ้ะอยู่ในป่าหญ้าจ้ะ
ป้านะป้าหนามันอยู่ภูเลยยดอก
ดึงขึ้นเลยได้บ่บ่ได้จิ้มคิดว่าดินมันสิหลวมอยู่
บรวม
พอดีงามเลย
เอาตะกร้ามา เออ อย่างนั้น เอออย่างนั้น
อย่าทาเพชรดิล่ะ คนเสียเพชร
อุ้ยขา
ขายาวขนาดจ้ะ
เออโอ้
สงสัยอยู่ทางป่าสิออกอีกจ้ะพี่น้องเพราะว่าในป่ายางเริ่มออกอีกแล้วจ้ะ ป๊าด ดึงบ่ขึ้นเลยเนาะ
ดึงบ่ขึ้นเลย
คิดว่าดินหลวมๆ คิดว่าสิดึงขึ้น
ดินมันหลวมไหมนี่ครับ
ไม่หลวม ตรงที่หลวมก็มี แต่ตรงที่ไม่หลวมก็มี
ตรงนี้
แนมกะสิบ่เห็นชัดปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าหญ้าจ้ะ อยากโคกแน่จ้ะ
ดินแข็ง
ดินแน่น นี่
ดินพุงแน่น
อ้าว แนมบ่เห็น โอ้ย ยังจุ่มๆ อยู่จ้ะ
ตูมแนมบ่เห็น
คาฮากยาง ดึงก็บ่ขึ้น ขึ้นบ่
โอ้ย บ่ขึ้นเลย เสียดาย
ยังแน่นอยู่เนาะ
<laughs>
สงสัยสิเหยียบแน่ละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแนมบ่เห็น
ดอกน้อย
ดอกก็น้อยๆ อยู่ในป่าหญ้ารกๆ
เห็ดเยอะมาก
อ้าว มากะตะกร้ามาค่ะ
โอเคค่ะ
เรื่อยๆ จ้า
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
เยอะเลย เยอะจนจะเต็มตาเลยเนาะ
เยอะจนจะเต็มตาเลย
เริ่มหนักแล้วนะเนี่ย
ทำอย่างนั้นดี เดี๋ยวมัน
ขาด
หัก เดี๋ยวมันหัก ไปกระแทกมัน
เอ้า คุณเดอยู่ในศอกยายท็อปก็มีสองดอก ป๊าด ดึงบ่ขึ้นเลยเนาะ คิดว่าดินหลวมๆ สิดึงขึ้น ถ้าบ่เอามีดจิ้มแม่นดึงบ่ขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามขนาด
สบายนะ
หันมาทางนี้
ขายาวดีขนาด
โอ้ย แฮงหลายเนาะ ตรงนี้แฮงหลายกว่าแม่นบ่ยายท็อป
นี่ สวยมาก
สวยคักเนาะ
มาจิ้มเห็ดปวกจ้า วันนี้จิ้มเห็ดปวกอยู่ไฮ่ยางจ้า
โอ้
ดอกหนึ่ง
บางตัวก็โดนกิน บางตัวก็บ่โดนกิน
พู้นดอกหนึ่ง
ป่าหกบ่
อยู่ในป่าหกจ้ะพี่น้อง แนมก็บ่ค่อยเห็น
จ้า
นี่อีกสอง สองดอกงามๆ เลย
มาเยอะครับ
ได้เก็บเรื่อยๆ อยู่จ้า แต่ดอกงามๆ เลยจ้ะ
เห็นแล้วเกือบเต็มตะกร้าเลยใช่ไหม
เก็บอยู่ในป่ายางจ้ะ เบิ่งแหน่ จูมเพิ่น <laughs> หน่อยขนาด
<laughs>
<laughs> โอ้ สองจูมพุ่นเด้อ
สองจูมพุ่นเด้อ
หน่อยๆ จิ้ว
หน่อยๆ จิ้วๆ
นี่เขาก็เอิ้นจูมเห็ดล่ะ
จุ่มเห็ดจิ๋ว
เห็ดปวกคือกัน นี่ก็ได้
เป็นจุ่มเลยนี่ เป็นหมู่กันเลย ระแวงไป
ระแวงอะไร
ระแวงงู
ไม่มี ดึงอ่อนเดินทั้งคืนยังไม่
ดึงก็บ่ขึ้นเนาะ
ดึงก็ไม่ขึ้น
จิ้มอย่างเดียว เสียมก็บ่ได้เอามาจ้าพี่น้อง
ลงเข้ามา เอามีดเอง
ได้แต่มีด
แต่มีดจิ๋วคือกันกับเห็ดปวก
มีดจิ๋ว
คิดว่าเพิ่นสิดึงง่ายจ้ะ ก็เลยบ่ได้เอาเสียมมา
เอามา เอามา
ปกติอยู่ในป่ายางสิบ่ค่อยได้เสียม บ่ได้เอาเสียมจิ้มจ้ะ เอามีดจิ้มก็ขึ้น อ่ะ เอาตัวพุ่นก่อนก็ได้
ปวดขานางใหม่ๆ นางวังหันกับ
ว้าว นี่จิ๋วๆ
จุ่มหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวสิ
จิ๋วมาก
จิ๋วมาก หนูเรียกภาษาอันเนี้ยได้ด้วย จิ๋วมาก
อ๋อ มันเป็นโพรงอยู่ข้างล่าง
มันจิ๋ว อุ๊ย เห็นจิ๋วๆ
ที่แรก
อะไรตรงนั้นน่ะ
สิดึงขึ้นง่าย
จิ๋วเหรอ ตัวนี้ใช่เหรอ ว้าว ตัวนี้ก็แม่น
เออ นี่เขาก็
จิ๋วๆ จิ๋ว นี่ก็แม่น
จูมเห็ดปวกจ้า
แต่หนูเห็น
ว้าย หัวหลุดเลย
เห็นจังได๋ ร้านเป็นคนมองเอง อ่ะ ปวดขายืนดีกว่า มา มีห้าอันแล้วใช่ไหม
มีเก็บเรื่อยๆ จ้า ย้ายมาเรื่อยๆ จ้ะ หม่องละสองสามดอก หม่องละสามสี่ดอกจ้ะ สองจูมจ้ะ
ท้องจูมน้อย จะรับร้อนเป็นคน
กลับมาเบิ่งผลงานจ้า เก็บเห็ดปวกในป่ายางจ้ะ กะหมานอยู่จ้า ได้เคิ่งกะต่าจ้ะ เห็ดปวกมีตั้งแต่ดอกงามๆ เลยจ้ะ มื้อนี้สาวออนมาเก็บเห็ดปวกอยู่ในป่ายางจ้า พอดีลงมาหยอดน้ำกรด แต่ตอนกรีดก็บ่เห็นจ้ะ มาเห็นตอนหยอดน้ำกรด ตอนกรีดสงสัยสิเป็นดอกจูมจ้ะ แนมบ่เห็น มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า มื้อนี้หมานเป็นเห็ดปวกล้วนๆ เลยจ้า ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ